พีพีเคลียร์ชัดๆอีกครั้งหลังดราม่าก๊อปชุดไอดอลเกาหลี ก่อนหน้านี้พีพี กฤษฏ์มีดราม่าเรื่องสวมชุดไปงานอีเวนต์หนึ่ง ซึ่งชุดดังกล่าวเหมือนกับชุดของแบรนด์โมเมนตัมที่ไอดอลเกาหลีคนดังแทยัง SF9 เคยสวมใส่มาก่อนที่แบรนด์ดังกล่าวจะออกมาแชร์สตอรี่ระบุว่า ฉันไม่เคยออกแบบชุดสีชมพู ภาพซ้าย และออกแบบให้สำหรับแทยัง SF9 ภาพขวา ต่อมาพีพีกฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของพีพีก็ได้ออกมาแถลงการณ์ระบุว่า เสื้อผ้าชุดดังกล่าวเป็นเสื้อผ้าที่ทางทีมเสื้อผ้าจัดหาไว้ โดยตัวศิลปินพีพีกฤษฏ์และต้นสังกัดไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบ และไม่ทราบมาก่อนว่าดีไซน์เหล่านั้นเหมือนกับของแบรนด์อื่น แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทางต้นสังกัดและทีมงานทั้งหมดรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และต้องขออภัยทางแบรนด์และดีไซเนอร์เป็นอย่างสูง ล่าสุดพีพีเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชุดดังกล่าวเป็นชุดที่มีคนจัดเตรียมไว้ให้ เขาเองก็ทำหน้าที่เป็นคนใส่ อย่างไรก็ดีรู้สึกเสียใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น พีกับทีมงานไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดไปแล้วก็ต้องถือเป็นบทเรียน หลังเกิดเรื่องนี้ก็มีความกังวลอยู่บ้าง เรื่องชุดที่ต้องใส่และตั้งใจว่าต่อไปจะระมัดระวังให้มากขึ้น ตัวพีเองอาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้น เพราะถ้าพูดกันตรงๆ เราไม่รู้หรอก พีอาจจะไม่รู้ทุกแบรนด์ ทุกแบบ ก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของพีด้วย ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเอง เราก็คงไม่แฮปปี้ แล้วพอเกิดกับคนอื่น เราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ